สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องยูนิก็จะมาทดลองเปลี่ยนสี ดอกอัญชันนะคะ จากสีน้ำเงินดูดิจะกลายเป็นสีอะไร เป็นกลายเป็นสีอะไร
สีฟ้า สีฟ้า
ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกันดีกว่านะคะ อ่ะ ยูนิ อันนี้อะไรคะ
ดอกอัญชัน
สีนี่สีอะไรลูก
สีสีสีน้ำเงินสีสีเขียว
สีน้ำเงิน แล้วนี่อะไรคะ มะนาวนะคะ
มะนาว
อันนี้แม่เตรียมน้ำอุ่นมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอ่า คั้นน้ำดอกอัญชันก่อน เอาดอกอัญชันใส่ในนี้ค่ะ เอาดอกอัญชันมาใส่ในนี้ นะ ชื่อ
คน
ช้อนช้อนมันอ่อนไปเนาะ
เหรอ
แม่ไม่ได้เอาช้อนแข็งๆมา เอาเลย คนเลย
คนเป็นกระทะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่
ค่ะ
คนที่มันละลายเหรอ
ใช่ค่ะ ให้สีมันออก ได้ไหม ได้ไหม
อ่ะได้ นี่ดูนะ
ช้อนอันนี้ อืม นี่สีเริ่มออกแล้ว
คน เราช้างแข็ง
ช้อนแข็งๆ ช้อนชงกาแฟ ดับเบิลตีเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำอัญชันแล้วไหนนะคะ น้ำอัญชันอยู่นี่ลองยกขึ้นมาดูสอนสีสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเลยนะคะ อ่า อยู่นี่จะทำการทดลอง อันนี้เป็นน้ำมะนาวที่แม่บีบไว้ให้แล้ว นี่ลองเทน้ำมะนาวใส่ น้ำมะนาวไม่ใช่ลูก เอาน้ำมะนาวใส่ในนะ เอาน้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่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 แม่บีบให้แล้ว แม่บีบให้แล้ว อันนี้ค่ะ เทใส่ในนี้ เอาแก้วนี้เทใส่ในนี้ ว้าว
สีม่วง
ค่ะสีอะไรคะ
สีม่วง
เร็วมากเลยนะ เปลี่ยนไวมากเลยเนาะตะกี้เนาะ
จะเอาอีกอ่ะ
ดูดิ กลายเป็นสีม่วงสวยมาก
ไม่อยากสวยนะอีก
ดูดิ แต่ว่ามันเปลี่ยนมันเริ่ม มันเริ่มสีเข้ม
ไม่อยาก
นี่อยู่นี่ลองบีบมะนาวใส่ดิ
โอเค
บีบใส่ในถ้วยนี้เลย บีบเลย อืด กลายเป็นสีม่วงอ่อน กลายเป็นสีม่วงอ่อนดูดิ
ไม่เห็นจะเป็นสีฟ้าเลย
สีม่วง ไม่ใช่สีฟ้าลูก สี สีน้ำเงิน พอรวมกับน้ำมะนาว โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว พอรวมกับน้ำมะนาวปุ๊บก็จะกลายเป็นสีม่วง เมื่อกี้สีม่วงสวยมากเลยเนาะ เนี่ย เห็นไหม ม่วงเลยอ่ะอยู่นี่ดูดิดูดิ
ไม่ใส่เยอะเกินมันมันหนักเกิน
มันหนักเกินกลายเป็นสีม่วงอ่อนแล้วใส่เยอะๆสีสวยมากเลย อ่ะ สรุปจากการทดลองซิวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ดอกอัญชันสีน้ำเงิน
เยี่ยม เยี่ยม
รวมกับสี รวมรวมกับน้ำมะนาวกลายเป็นสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษอะไร
พ่อผม
เก่งมากสวยไหม
สวย
โอ้ โอเคค่ะ
ไม่ทำอย่างนี้โอ้ยหกเลย
หกเลย
แม่ถ่ายวิดีโอหกนี้
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยกระจาย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาบอกลาเพื่อนๆก่อนนะคะคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย